ทาราเรโดทาราร่าไอ brainrot พวกนี้แม่งล้างสมองกูหมดแล้ว แล้วทุกคนก็ชอบเหลือเกินเนี่ยเวลาทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยแบบทำคลิปปัญญาอ่อนนะทำคลิปที่มันไม่มีสาระแต่ชอบเหลือเกินบอกว่าทำคลิปส่งอาจารย์ดูทำไมดูทำไมไม่เข้าใจนะครับวันนี้นะครับเลยจะมาประชดชีวิตนะครับกูทำอีกแม่งเลยนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยนสไตล์การตัดต่อของช่องเรานะครับจากที่ปกติเราจะตัดต่อแบบว่ามั่วๆนะครับเราจะทำให้มันมั่วไปกว่าเดิมอีกนะครับเราจะทำให้คนที่ดูคลิปนี้นะครับดูจบแล้วนะครับตั้งคำถามกับตัวเองได้นะครับว่า กูดูเหี้ยอะไรอยู่ดังนั้นก่อนจะเริ่มนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ แล้วขอ insert เอฟเฟกต์ไฟขึ้นมาด้วยบูม บูมนะ ไปวันนี้เรามาเล่นเป็น เลสดีกว่านะ มา เฮ้ยเรารถแม่งไม่เจอ ได้อยู่ อุ้ย คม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 ตัวนี้คมตัวนี้คม จับภาพที่ อุ้ยคมคมคมเทโจคมเทโจคมแต่ภาพไปที่โคครับ แต่กลับไปที่เทโจ โอ้เฮ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย สวยจัดเราเปลี่ยนแผนดีกว่าเรามา มีนะ เฮ้ยไม่มีเกาะไม่มีเกาะไม่มีเกาะ ป่ามาดิป่ามาดิมีเกาะอะ เกาะแตกเกาะแตก
Satchel out.
โอ้ เฮ้ยมันเล่นอย่างนี้ได้ใช่ไหมเกมเนี่ยมันเล่นอย่างนี้ใช่ไหมใช่ไหมมาเล่นอย่างนี้ใช่ไหม เฮ้ย อย่าบอกนะนี่คือวิธีเล่นเกมนี้ที่ถูกต้อง ไอ้นี่ก็เอาอีกคน
Spike. Last player standing. One enemy remaining.
เฮ้ยแม่งเดินยิงกันทั้งเซิร์ฟเลย
This is how it ends.
หรือมันต้องเล่นอย่างงี้วะเกมเนี่ยเดี๋ยวเราปล่อยรถไปตรงนี้ปุ๊บแล้วมันก็จะลอดตรงนี้พอดีปั๊บแล้วมันจะลอดตรงนี้พอดีปั๊บ แน่จริงแกก็ปาดมาดิ แกไม่แน่จริงไงเราเลยเดินอ้อมหลัง เชนั่นแม่งเล่น TikTok อยู่แน่เลยแม่งเล่น TikTok อยู่เว้ยมันดูไอ้นั่นอยู่อ่ะมันดูไอ้นั่นอยู่อ่ะแล้วแบบเดินออกมาพอดีอ่ะ เฮ้ยคือมันยิงอย่างนั้นใช่ไหมมันยิงอย่างนั้นใช่ไหมเกมเนี่ย <laughs> กูดูอะไรอยู่ ไม่เป็นไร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  เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ทีนี้ปุ๊บเดี๋ยวมันเดินมาแล้วเราปล่อยรถเราปล่อยบอมบาดิโลคอโคดิโล
Bombardiro Crocodilo. You want to play? Let's play.
โอ้ไม่ไปบี เอ้า
Spike planted.
อะไรวะเนี่ย
One enemy remaining.
เฮ้ยไม่ตาย ฮ่าฮ่าฮ่าร้าน Golden เติมเกมเติมเกมราคาประหยัดเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ Golden เติมเกมเพียงแค่ยืนยันตัวตนด้วยเบอร์โทรศัพท์และอีเมลเติมง่ายเติมดีใช้เพียง Riot ID ในการเติมหากสนใจแอดไลน์ @golden เติมเกมอย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยล่ะสามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆได้ที่ Facebook Golden เติมเกมนอกจาก Valorant แล้วเขายังมีเกมอื่นให้เลือกเติมได้อีกมากมายและอย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปเพื่อเป็นการสนับสนุนผมในทางอ้อมด้วยนะครับ เรา bait เพื่อนครับเรา bait เพื่อนเพราะเราอยากได้ skin ใช่ปะอุ๊ย skin โคตรสวยอะ
Spike carriers down. I have the spike.
ตามแผนเป๊ะโคตรตามแผนอะ
Grenade! See ya! Spike planted. One enemy remaining.
อ่าฮ่าเหี้ย skin เพื่อนแม่งโคตรดีอะเนี่ยจริงๆนะ
Missiles away. Enemy spotted.
ตายเฮ้ยไม่ตายไม่ตายได้ไง มา Ghost นี้โหดมากบอกเลยเป็น Ghost ที่โหดที่สุดในเกมนี้แหละคือ skin แม่งโคตรดี ผมว่าเราลองเล่น mid ไหมเราลองเล่น mid ดีกว่าผมว่าเล่น mid เนี่ยน่าจะมีความลื่นไหลกว่านะผมว่าเราเล่น mid นี่แหละ มี Chamber อยู่ซ้ายรู้แล้วเรียบร้อยทีเนี้ยไอ Chamber อยู่ซ้ายแล้วมันทีเนี้ยเฮ้ย เดินเบาๆหน่อยดิ แต่ทีนี้มันจะเหม่อ เดินเบาๆหน่อย เฮ้ยหลังอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย กูดูอะไร เฮ้ยกูดูอะไรอยู่อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ใช่มันเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นได้ไงวะมาได้แล้วเราจริงจังแล้วเรา log in เฮ้ยเฮ้ย อย่าเน้นมั่วดิ
One enemy remaining.
นะอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ
All missiles away.
ใส่ใกล้
Drone going out.
โอ้ย เอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โอ้ หลัง อันนี้ยังไม่รู้ตัวนี่ยังไม่ รู้ตัว
Last player standing. Spike down B.
ไอ้เหี้ยกูกะจะตัดคลิปให้คนดูปวดหัวกลายเป็นกูเล่นเกมนี้แล้วปวดหัวแทนโอ้โห นะครับก็ถึงเราจะแพ้ได้วันนี้นะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับเหมือนกับที่บอมบาริโลคอคาริโลได้กล่าวไว้นะครับว่าถึงตัวฉันจะเป็นเครื่องบิน แต่ว่าในใจจริงฉันนั้นเป็นจระเข้ นะครับทาเรโลทาราล่าไม่ได้กล่าวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย